สวัสดีครับผมจิกิดูไปดูปูนานักเล่นเกมอันดับบ๊วยที่ห่วยที่สุดในโลกกลับมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm Full Burst 3 ชื่อยาวเหลือเกิน วันนี้เราจะมา ทำอะไรกัน วันนี้เราจะมา เลือกตัวละครมาต่อสู้กันนะครับ เป็นทีมแล้วกัน เอาเป็นทีมก่อน นารูโตะเหรอ ซากุระ อ่ะ ลองเล่นซากุระก่อน เอาเลือกใครไปก็ได้ มา ภาค3นะฮะ อันนี้ เฮ้ย มันปล่อยงูได้เหรอ เฮ้ย ซากุระโดน เฮ้ย เปลี่ยนตัวได้เหรอ ดูท่ากระโดด โอ้ ไม่ใช่ เราอยู่ฝั่งนู้นนี่ ซากุระ ดูผิดข้าง เฮ้ย เฮ้ย มันใช้ท่าไม่ตาย โอ้โห จับทุ่ม เนี่ย ของซากุระ เอ้ย บล็อก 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 อยู่ข้างหลังเว้ย เอาไปกิน เนี่ย จับทุ่ม อัดลงไป ชาร์จพลังแป๊บ ไม่ถึง โอ้โห ไม่โดน มาลุมมันเลย เหลือนิดเดียว เฮ้ย โดน อีกนิดเดียว เออ จับทุ่มไป เรียบร้อย ซากุระ ไม่รู้ท่าสูตรมันนะฮะ เลยเล่นยากไปหน่อยนึง ก็เป็นเกมที่สนุกเหมือนกันนะ ภาค 3 ตัวละครก็จะเยอะกว่าภาค 1 ภาค 2 นะครับ แต่ภาค 4 นี่น่าจะสนุกกว่า เพราะว่าตัวละครใหม่ๆ มากันเยอะเลยนะครับ ผมยังไม่ได้ซื้อเลยนะภาค 4 ผมซื้อแค่ภาค 3 มาเล่น จริงๆแล้วผมไม่ได้เป็นติดตามเรื่องนารูโตะเลยนะครับ ไม่เคยดูเลย การ์ตูนเรื่องนี้ ดูแต่ดราก้อนบอลกับวันพีซขออภัยด้วยนะครับ แสงมันดับไปแล้ว มา เล่นกันต่อ ภาพจะได้ชัดหน่อย เน้นไปที่จอนะครับ เพิ่มแสงให้อีกนิดนึง มินาตะ กระสุนวงจักร เอาไปกินอีกทีนึง กระสุนวงจักร ปล่อยเหมือนนารูโตะเลย โอ้โห มันบังคับก้อนหินได้เหรอ โอ้โห เฮ้ย เข้าไม่ถึง โอ้ย หาย อยู่ทางนี้ เอ้า ไม่โดน ชาร์จพลังแป๊บ อยู่ทางนี้ต่างหากเล่า ไอ้แก่เอ้ย โอ้โห เฮ้ย นี่ไง เอาไปกิน โอ้ย ไม่โดน โอ้โห เฮ้ย เจอท่าสูตรของมัน เอาไปกินอีกทีนึง ปลิวเลย แล้วซัดต่อตรงนี้ เป็นไง เอาไปกิน ไม่โดน โอ้โห ท่านี้โดนแน่ ไปเว้ย มินาตะ น่าจะเป็นพ่อของนารูโตะนะตัวนี้ ผมก็ไม่ค่อยได้ดูเรื่องนารูโตะเท่าไหร่นะครับ อ่ะ แต่ก็เกมนี้ก็สนุกนะ ถ้าสุดกดไม่ยากนะครับ กดชาร์จ X นะครับ แล้วก็ ปล่อย A ได้ใช่ไหม เดี๋ยวเอานารูโตะร่าง ที่เป็นเด็กดีกว่า ดูซิว่าเขาใช้ท่าสูตรอะไร สู้กับ อาจารย์เลย เอาร่างเด็กๆทั้งนั้น อินทาว เฮ้ย แยกร่าง โอ้โห ตอนนี้ตอนเด็กยังใช้ท่าแยกร่างอยู่ใช่ไหม เอาไปกินกระสุนวงจักร ชาร์จพลังแป๊บอาจารย์ อยู่ด้านหลัง เอาไปกินข้างหลังอีกทีนึง ชาร์จพลังก่อน กด X ชาร์จพลังนะครับ เอาเรียกเพื่อนมาช่วยก่อน บล็อกไว้ที เอาไปวิชานินจาอุ้ย เอา หายไปไหนวะ เนี่ยต้องเจอลูกเดียวเนี่ย อาจารย์ชอบหลบ เอาลูกเดียวไปอีกทีหนึ่งอาจารย์ สาม นี่ไงท่าเนี้ย วิชานินจาแยกร่างพันเงาใช่ปะ เรียกว่าอะไรนะ เอาลูกเล็กไปกิน แยกร่างอีกทีไม่โดนว่ะอาจารย์ขออีกทีต้องเจอลูกเล็กอาจารย์อะ นารูโตะ อุมาสุกิ มันไง ถ้าใกล้พลังใกล้จะตายก็จะมีคัตซีนขึ้นมานะครับ เย้ วิชาตอนเด็ก แรงเอ็ดด้วย เดี๋ยวมาดูนารูโตะตอนโต โหมดเซียนใช่ไหมเนี่ย ถ้าใครชื่นชอบนะฮะก็ลองหาเล่นดูนะบน Nintendo Switch มีให้เล่น เกมนี้ก็จะลดราคาบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวลองรอดูก่อนว่า Black Friday วันที่จะถึงนี้26 นี้เขาจะมีหรือเปล่าโซน US แต่โซนอื่นไม่มีนะฮะ ตอนนี้นารูโตะ ที่ลดราคา เอาไปกิน โอ้โห โคตรเท่ ชาร์จพลังแป๊บนึง เอาไปกิน โดนไหมโอ้ย ไม่โดน อยู่ข้างหลัง อยู่ตรงนี้ เอาไปกินเลย2ลูก โตแล้วใช้ได้2ลูก โอ้โห เฮ้ย โดนบีบ มันใช้ซ้ายได้ใช่ไหม โอ้โห เฮ้ย นารูโตะ อยู่ข้างหลังเว้ย อยู่ข้างหลัง นี่ ย้อนกลับมา อัดใส่2ลูกเลย กงจักรสังหาร ไม่โดน อยู่ข้างหลัง นี่ไง เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย เอาไปกิน ไม่รอด ตามไป คาสินขึ้นมาแล้ว ปุ้ม โอ้โห ระเบิด เรียบร้อย โรงเรียนจีน ก็เป็นการชนะของนารูโตะนะครับ rank A เองนะครับ ก็จะได้ไอเทม ได้ปลดล็อกอะไรมาหลายๆอย่างนะครับ ถ้าใครชื่นชอบเป็นแฟนการ์ตูนของนารูโตะนะฮะก็ลองหามาเล่นดูได้นะครับ อันนี้ผมซื้อภาค 3 แยกมาภาคเดียวนะครับ ก็จะมีโหมดเนื้อเรื่องให้เราได้เล่นด้วยนะฮะออนไลน์ไม่รู้ว่ายังมีคนเล่นอยู่หรือเปล่านะ อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง 16 Geek Channel ด้วยนะฮะ จะมีคลิปเกมให้ท่านได้ดูเรื่อยๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไร เกมอะไรสำหรับวันนี้ จากลาไปกับเกมนารูโตะนะฮะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ นารูโตะ